นะครับ character ของ M Friends ของเราทั้ง 3 น้องนะครับก็จะสร้างความสุขและความประทับใจให้กับทุกท่านนะครับก็จะเป็นน้องมิมี่นะครับมิรามิราครับแล้วก็น้องเมอร์เมอร์ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ครับต้องฝากกันด้วยนะสำหรับโปรโมชั่นจากร้านค้าแบรนด์ในศูนย์การค้าของเรานะครับเอาใจทั้งเด็กๆและก็ครอบครัวด้วยนะครับครั้งแรกของความสนุกสวนน้ำลอยฟ้ามหึมาและสนามเด็กเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรากับ
ไม่มีสัมภาษณ์
Harbor Island นะครับทั้งสนุกและตื่นเต้นด้วยพื้นที่กว่า
พี่ตั้งกล้องนะพี่
11,000 ตารางเมตรครับพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยมูฟวี่เป็นครั้งแรกครับที่ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์และได้พัฒนาลิ้มรสความอร่อยความสดชื่นปลอดภัย exclusive สำหรับลูกค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์เท่านั้นวันนี้ถึง
แจวแล้ว แจวแล้ว ไม่ได้ยินเลยเกล
31 มีนาคมนี้นะครับความพิเศษจากการรับประทานอาหารในรายการเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์
อีกทีไม่ได้ยิน
Summer Together นะครับซัมเมอร์นี้ครับ
พี่มีมี่ไม่ได้ยินพี่มีมี่ไม่ได้ยิน
happy ไปด้วยกันอิ่มในศูนย์รับรวมสูงสุด
ต้องร้องดังๆ หนึ่งสองสาม
2,500 บาทนะครับและนี่คือทั้งหมดกับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ที่ไม่ใช่แค่50 สินค้าครับแต่ว่าเป็นไลฟ์สโตร์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่
นะคะ
รวมทุกไลฟ์สไตล์และออกแบบมาเพื่อมอบความสุขความสนุกเป็นจุดหมายปลายทางให้กับทุกคนมาใช้ชีวิตที่แล้วนะครับพบกันใหม่
เกล เกลเกล
และขอให้ทุกคนมีความสุขกับ
เกล
The Mall Lifestore Summercation นะครับลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับความพิเศษครับจะเห็นว่ามี M Friends ของเรา
อ่า
นะทั้งสาม character เลยท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะก็เด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นโดยเฉพาะน้องเกลมาก จะน้อยใจไหม
หรือแบบ อยากจะแบบว่า
พี่สาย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 ชอบตัวไหน
ชอบตัวไหนชอบตัวไหน ตัวไหนฮะ อันนี้เป็นสายกิน
อ่า
อันนี้เป็นสายกินนะฮะเป็นแบบนักรีวิว
อ่า
นะแล้วก็ชื่นชอบแบบ gadget ด้วยไอทีด้วยนะครับ อายุล่ะอายุล่ะ อายุนะฮะ ชอบตัวไหนฮะชอบตัวไหน
คุณสายฟ้าอ๋อคุณพายุชอบแมวอ๋อ
นี่ นะฮะมิวล่ามิวล่านะครับอันนี้คือ queen แห่งจักรวาลของแฟชั่นอันนี้สะพายเล็กน้อยนะครับโอเค
แต่งตัวจัดเหมือนกันนะ
นะครับ ครับ
แต่งตัวจัดเหมือนกันนะ
แน่นอนนะจัดเต็มจัดจ้านทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับอ่ะน้องเกลนะครับน้องเกลนะครับ
น้องเกลชอบแมสคอตตัวไหนคะ
น้องเกล ตัวไหนเอ่ย ชอบตัวไหนครับ
ชอบตัวกระต่าย
กระต่าย
ชอบทุกคนเลยไม่มีใครน้อยใจวันนี้กระต่ายดีใจมาก
นี่ไอ้ดีใจน้องมิมี่น้องมิมี่
น้องดูสิกระต่ายดีใจมาก
น้องมิมี่นะครับดีใจใหญ่เลยเนาะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามัสคอตที่รักในการผจญภัยแล้วก็ชอบกิจกรรมต่างๆนี่ไง
ค่ะ เหมือนเลย
สายแบบ activity
ใช่ค่ะ
นะฮะน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ใช่เลยตรงทุกอย่างเลยนะครับผมเอาล่ะเพราะฉะนั้นครับสำหรับแคมเปญนี้ The Mall Life Store Summercation ต้องบอกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่แม่ชมบอกเมื่อสักครู่แล้วก็มีความแตกต่างที่จะให้ทุกคนมาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ด้วยอยากจะฝากอะไรถึงทุกคนไหมฮะ
ก็ฝากแล้วละกันนะ ค่ะก็สำหรับใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะก็ summer นี้ก็ถ้ายังไม่มีที่
อืม
hang out ที่หลบร้อนที่ไหนก็มาที่
อ่าฮะ
The Mall Life Store บางกะปิได้เลยเพราะว่ามีครบทุกอย่างเนาะทั้ง entertainment ช้อปปิ้งนะคะทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น
ครับผม อืม ใช่แล้ว
destination ที่ทุกคนในครอบครัวสามารถ enjoy ได้ แล้วก็ยังไม่มีครอบครัวก็มา hang out ได้
ถูกต้องเลยมาเป็นครอบครัวก็ได้เนาะหรือจะแบบสถานะไหนก็สามารถมาได้
ค่ะ โสดก็มาได้
จริงๆ
มาหาเอาที่นี่ได้ ใช่
นะฮะ
ค่ะ
มาได้ทุกคนจริงๆ แล้วก็จริงๆเนี่ยที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ทุกสาขา นะครับก็ใกล้ที่ไหนสามารถที่จะไปสัมผัสประสบการณ์
ค่ะ
Summercation ของ The Mall Life Store ของเราได้ แบบนี้เหมือนกับที่ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง enjoy สนุกสนานมากๆนะครับตอนที่เขาน้องๆเดินแฟชั่นโชว์เป็นไงบ้างให้ชมเล่าให้ดูได้ไหม
ค่ะ คุณแม่เหรอ
ครับทั้งคุณแม่และน้องๆด้วย
คุณ ก็จะแม่ก็จะตามสภาพนะคะก็จะเครียดนิดนึงนะเพราะว่าก็
อ่าฮะ
นะก็ต้องดูว่า
ดูแลจัดการ
ใช่
นิดหนึ่งแต่ก็ถือว่าทำได้ดีเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ออกมาน่ารักสดใสมากเหมาะสำหรับ
ค่ะ
Summercation ในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะดังนั้นนะครับก็นะครับอย่างที่แม่ชมได้ฝากทุกคนไว้อยากให้มากันเยอะๆเลย
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีโปรโมชั่นนะหรือจะเป็นสิทธิพิเศษจากทาง partner แล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจของ The Mall Life Store ที่รอมอบนะครับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับครอบครัวของคุณชมพู่อารยานะครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับได้เลยครับนี่นะครับความพิเศษของเราครับแล้วก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงกับสิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมาย จากพันธมิตรและก็ partner ของเราด้วย เราก็ยังได้ลองนะกับเมนูพิเศษจากทางโอจูสของเรานะครับ ไวกิกิสกายสมูทตี้ครับนี่คือครั้งแรกเลยนะฮะเราเสิร์ฟ summer เมนูนี้กับทุกคนได้ดับร้อนกัน สดชื่นมากครับ